สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ในคลิปก่อนน่ะเนี่ย เมื่อสักชั่วโมงที่แล้วเนี่ยผมลงคลิปสูตรไปนะครับ กับพอดีมีเพื่อนๆสมาชิกเนาะเพิ่นคอมเมนต์บอกว่าเลขผิดอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยเอ๊ะผมคือว่าผมไปเบิ่งเลขจาก เว็บของกองสลากนะครับ เว็บของกองสลากเนาะ อันเนี้ยพี่น้องสิเห็นว่า สะเลขสามตัวหน้าเอ้ยเลขเลขหน้าสามตัวนะครับกับเลขท้ายสองตัวเนาะ เว็บกองสลากทั้งสองอันนะครับ ลงเลขสลับตำแหน่งกันนะครับ ลงเลขสลับตำแหน่ง อันเนี้ยเก้าศูนย์ศูนย์ เก้าเจ็ดห้าเนาะไอ้ตรงนี้นะครับ เราก็เออเดี๋ยว นะครับ เลขสี่ชุดนี่แหละมันสลับตำแหน่งกันนะครับเก้าศูนย์ศูนย์ เก้าเจ็ดห้า วันนี้ อ่าอันเนี้ย เก้าเจ็ดห้า เก้าศูนย์ศูนย์นะครับเลขสามตัวหน้าสลับกัน เลขสามตัวท้ายก็สลับตำแหน่งกันนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้ มีผลต่อการคำนวณนะครับ ผมก็เลย เอ่อทั้งสองใบเนี่ย ทั้งสองทั้งสองหน้าเนี่ย บ่ถึกทั้งสองหน้าเด้อพี่น้อง <laughs> มันจังวังนี่แหละ บ่มีอันใดถึกเลยนะครับ เพราะว่าที่ถูกผมเช็คจากเว็บที่เพิ่นถ่ายทอดสดเนาะ ข้างหน้าก็สลับข้างหลัง อ่าใบหนึ่งถืกสามตัวหน้าใบหนึ่งถืกสามตัวหลังนะครับ บัดนี้ผมก็สิได้ไปไล่คีย์ข้อมูลใหม่เด้อพี่น้องเดี๋ยวสูตรหวยเด่นล่างนะครับเดี๋ยวผมปรับปรุงแก้ไขก่อน เราก็ไปไล่เช็คว่ามันมีงวดใดผิดแน่นะครับก็สิไล่ ย้อนกลับไปหลายๆงวดนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมสิลงคลิปใหม่เด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงคลิปใหม่เดี๋ยวให้โปรแกรมคำนวณสูตรให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผู้ใดแคปหน้าจอ ไว้ก่อนไว้แล้วนะครับ สูตรนั้นใส่บ่ได้เด้อพี่น้องนะครับเลขมันสลับตำแหน่งกันนะครับ ก็มาแจ้งมาแจ้งตามนี้เด้อพี่น้องผมก็ว่าผม <coughs> อ่า เก็บข้อมูลจากเว็บเกาะของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมาเนาะก็บ่คิดว่าเพิ่นสิคีย์คีย์ผิดคีย์สลับตำแหน่งกัน นะครับ นะ ลาไปแล้วครับเดี๋ยว เตรียมข้อมูลเสร็จนะครับเดี๋ยวผมสิ มาอัปเดตข้อมูลให้เบิ่งนะครับเนาะ ลาไปแล้วครับ